ครับ
ไปยืนในต่างจังหวัดแล้วเวลานี้เขาก็ไปยืนในพื้นที่ที่เขามีอิทธิพลก็เทพก็ไล่อีกใช่ไหมแต่
ครับ
ไม่แรงเท่าอยู่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ขั้นที่3เขาขั้นที่4ก็คือว่าถ้าหาไม่มีที่ยืนจริงๆสุดท้ายแล้ว เรามีความเชื่อว่าการข่าวที่เราได้รับเนี่ยเขาจะไปตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง
ครับ
แนวโน้มที่ว่าก็คือกัมพูชาซึ่งเวลานี้ก็ไม่ง่ายแล้วเพราะกัมพูชาอาจจะฮุนเซนอาจจะมาขอตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่ไทยเมื่อไหร่ก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ผมดูสถานการณ์และผมประเมินมันด้วยความเข้าใจของผมเนี่ย
<laughs> ครับ
ตอบคำถามท่านว่าทำไมไม่ออกก็ด้วยเหตุผลเพียงแค่นี้
ครับแต่นี้ดูเหมือนว่า อำนาจต้องอยู่ในมือไว้
ต้องยืนไหม
การเลือกตั้งคราวนี้ก็ต้องเป็นเดิมพันสำคัญของระบอบทักษิณ
100%
ถ้าเกิดไม่มีการเลือกตั้งทักษิณก็จะมีปัญหาหนักต่อจากนี้ไป
คือไม่มีการเลือกตั้งต้องถามว่ามันจะออกไปรูปไหนคือเวลาเนี้ย
ครับ
สิ่งที่เขาเหลืออยู่เส้น
เส้นยาแดงครับ
เชือกเส้นสุดท้ายที่จะหนีบเขาไว้ให้ไปสู่เป้าหมาย
ครับ
คืออำนาจรัฐอันต่อไปครั้งต่อไป อำนาจรัฐครั้งต่อไปไม่มีทางอื่นก็คือการเลือกตั้ง
ครับ
มันเขาต้องผลักดันให้มีการเลือกตั้งให้ได้กปปส.ก็อ่านเกมออก ก็ได้พยายามจะทำงานทุกอย่าง แต่ไม่ใช่ไปขัดขานการเลือกตั้งเพื่อให้ผิดกฎหมายเหมือนกับไปตรวจสอบไปอะไรทำให้มันมีความสับสนวุ่นวายโดยเนื้อของมันเองในการที่เคลื่อนไหวนะแต่ไม่ใช่ออกไปขัดขวางหรือจับสสไว้ไม่ให้เขาไปสมัครจากผู้ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นไออาการเหล่านี้มันกำลังจะต้องต่อสู้กัน ส่วนระบอบทักษิณเนี่ยเดินหน้าเลือกตั้งลูกเดียวเพื่อขออำนาจรัฐ
ครับ
เพราะได้อำนาจรัฐมาจะได้มาต่อยอดพวกนี้ใหม่ ส่วนกปปส.ก็ขัดขวางไว้ไม่ใช่ขัดขวางการเลือกตั้งขัดขวางด้วยวิธีที่ถูกกฎหมาย
ครับ
ใช่เงี้ยนะ
ก็คือประท้วงคัดค้าน
ทำไปเรื่อยทำทั้งวิถีทางให้มันเลือกไปได้
ครับ
ท่านจะเห็นได้ว่าสิ่งที่มันจะเป็นประเด็นสุดท้ายอย่างการสมัครเลือกตั้งเนี่ยขวางยาก แต่ไอ้ที่มันจะเป็นประเด็นมากเลยนะคือวันเลือกตั้งในพื้นที่ที่จะต้องมีสส
ครับ
ต้องมีคะแนนเกิน 20% เนี่ยอันนี้เริ่มยากกันนะภาคใต้นะแล้วก็สสจะมีเท่าไหร่ถึงจะเปิดรัฐสภาได้ถ้าเกิน
ครับ ครับ 95% ขึ้นไป
95% ก็475 คนใช่ไหม
ประมาณ25เขตเลือกตั้งที่ถ้าเลือกตั้งไม่ได้25เขตเลือกตั้งเนี่ยขึ้นไปเนี่ย
เนี่ยโดยประมาณนะฮะ
เปิดสภาไม่ได้ครับ
และ25 เขตเลือกตั้งมันไม่น่าเกินความสามารถของภาคใต้ที่เขามีพลังอยู่เพราะฉะนั้นผมดูอาการแล้วเนี่ยแนวโน้มในอนาคตเนี่ยก็ตอบคำถามท่านต่อไปเลยว่าแนวโน้มในอนาคตที่จะเป็นไปได้ในหนทางหนึ่งเนี่ย
ใช่ กทมด้วย
มันคงจะเกิดความวุ่นวายแล้วเลือกตั้งไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมแต่เมื่อเลือกตั้งไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมาเปิดตำรากันนะว่ารัฐธรรมนูญว่าไง
ครับ
ซึ่งอันนี้เกินความสามารถที่ผมจะเดานี่เป็นประเด็นที่หนึ่งที่มีแนวโน้มที่มันน่าจะเกิดแต่ถ้าหากในระหว่างนี้
ครับ
วันนี้ปปช.ได้ออกแถลงมันไม่ใช่เหรอฮะ
ครับ
ว่าจะมีการชี้มูลประมาณกันเดือนมกราใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมได้ข่าวไว้อย่างนั้นนะผมไม่ได้เห็นเนื้อถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอะไรเกิดขึ้น ชี้มูลเที่ยวเนี่ยในความรู้สึกของชาวบ้านเราเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้แล้ว ปปช.ไม่มีทางที่จะไปขัดในเนื้อหาที่ศาลวินิจฉัยไว้แล้วโดยเฉพาะประเด็นสอดบัตรแทนกันมันผิดแง่ๆอยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วก็ประเด็นปลอมเอกสารนะไอ้วาระหนึ่งอันหนึ่งวาระสามอันหนึ่งไอ้นี่มัน ในความรู้สึกของมันเซนสามัญสำนึกของพวกเรามันตายกลางกระดานอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าปปช.ชี้มูลมาอีกก็หยุดปฏิบัติงานเกิดสุญญากาศอีกใช่ไหมนี่ท่านจะได้เห็นว่าผมทิ้งไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าว่าสถานการณ์ในอนาคตที่เกิดขึ้นหน้าเนี่ยในสิ่งที่มองเห็นใกล้ๆเนี่ยมันก็มีอยู่2อันอันที่หนึ่งก็คือ <coughs> เมื่อไม่มีการเลือกตั้งแล้วก็การเลือกตั้งไม่สามารถจะตั้งรัฐสภาและเลือกนายกได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ยังมองไม่ออกนะ
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อปปช.ชี้มูลในเดือนหน้าเนี่ย มันจะเกิดสุญญากาศขึ้นมันจะเกิดยังไงขึ้นผมก็ยังมองไม่ค่อยออกนักแต่มันก็พอจะมีทางออกในมาตรา3กับมาตรา7 นะ
ครับ แสดงว่าการเมืองแทนที่จะเป็นเรื่องการเมืองการปกครองมันกลายเป็นเกมอำนาจ แล้วทำให้เกิดภาพอันหนึ่งที่พี่น้องประชาชนรู้ก็คือ เข้าไปสมัครโดยกกต.ก็ไปรับ ตอนตี 3กว่าๆเนี่ยอันนี้มันคืออะไรครับ
พวกนี้ผมว่าเป็นผมจะพูดในส่วนที่ผมมีประสบการณ์ในการเป็นผู้แทนสมัครผู้แทนมาแล้วนะ
ครับ
คือในระบบการเลือกตั้งสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมีเวลาที่ประกาศตามพระราชกฤษฎีกา 8:30 น.แต่ก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่ข้อหนึ่งที่กกต.ออกหลักเกณฑ์ไว้ว่า
ครับ
เมื่อมันมาพร้อมกัน 8:30 น.เนี่ยใครจะเบอร์1เบอร์2 ใช่ไหมเขาก็เลยมีสมุดเนี่ยให้มาลงข้างนอกว่าใครมาก่อนมาหลังแต่มิได้หมายความว่าคนมาก่อนได้เบอร์ 1พอ
ครับ ครับ ครับ
8:30 น.ปั๊บเขาก็ขีดเส้นใต้ผู้ที่มาก่อนเนี่ยกี่คนก็แล้วแต่กี่พรรคก็แล้วแต่
ครับ
จะมีสิทธิ์ในการไปจับฉลากเลือกเบอร์
ครับ
แต่ไม่ใช่หมายว่ามันเป็นการสมัครเลือกตั้งในความเข้าใจของผมนะเพราะฉะนั้นพวกที่มาก่อนตี
ครับ
3ตี 2เนี่ยมันเป็นธรรมดาฮะแต่สมัยก่อนอาจจะไม่ตี 3เมื่อตอนสมัยผมไปก็ตี 4กว่าก็ถึงแล้ว
<laughs> อ๋อครับ
ไปเพื่อให้มันมั่นใจว่าเรากลัวรถติดด้วยแล้วกลัวมวลมาเยอะนะสมัยก่อนก็จะมีมวลมาเชียร์
ครับ
เราก็จะต้องไปประมาณตี 5ตี 6อะไรแถวๆนี้แล้วก็ เสร็จแล้วก็ไปลงชื่อไว้แล้วก็มากินข้าวแล้วก็รอเวลา
ครับ
8:30 น.เพราะมันก็ว่าเรามีสิทธิ์แล้วนี่
ครับ
ใช่ไหมพอ 8:30 น.เขาเปิดประตูปั๊บเราก็เข้าไปเราชื่อเราก็จะถูกจดบนกระดานว่าเป็นผู้มีสิทธิ์จับฉลาก
ครับ
ใช่ไหม นี่ท่านเข้าใจนี่ไหม
ครับ
พอแล้วก็จะจับฉลาก2ทีจับฉลากว่าจับที่หนึ่งว่าใครจะเป็นคนจับคนแรก
ครับ
ในเบอร์ที่เข้าไปเนี่ยพอจับได้ว่าใครจะจับคนแรกแล้วก็มาเรียงเบอร์กันตามไอ้ลูกปิงปองที่จับมานะเสร็จแล้วก็ไอ้คนที่มีสิทธิ์จับคนแรกตามที่จับฉลากได้เนี่ยก็จะเป็นคนที่ขึ้นไปจับฉลากคนแรก
ครับ
จับ2ที
ครับ
นะฮะ
อันนี้พอ ทุกคนไม่ได้เข้าไปที่กีฬาเวทไทยญี่ปุ่น แต่กกต.ไปรับสมัครที่สน.ดินแดงนี่คืออะไร
อันนี้ผมขอให้ทางกฎหมายแล้วกันผมไม่เชี่ยวชาญ
อาจารย์คิดว่าไงครับ
มันไม่ใช่เพราะว่าในราชกิจจา ที่ออกมา โดยระเบียบวิธีการมันก็ต้องที่สนามกีฬาเวทที่เดียวที่รับสมัคร
ครับ
มันไม่สามารถที่จะไปสมัครที่หรือไปตรวจหลักฐานได้ที่โรงพักแจ้งความอย่างเดียวลงบันทึกประจำวันอย่างเดียวว่า
ครับ
ได้มาแล้วแต่เกิดอุปสรรคทำให้มาไม่ได้ ไปยื่นกกต.
เท่านั้นเพื่อรักษาสิทธิ์เท่านั้น
เพื่อรักษาสิทธิ์
แต่การที่กกต.ไปนั่งตรวจหลักฐานอยู่ที่สน.
แต่มันก็ไม่สมบูรณ์
ดินแดง ครับ
ก็ยังไม่สมบูรณ์แต่สมบูรณ์ก็ต่อเมื่อไปที่นั่นแล้วก็ต้องไปจ่ายค่าธรรมเนียม8 พรรค 9 พรรคที่ว่า10 พรรคที่ไปก่อนเวลา 8:30 น.นะ ก็ยังไม่สมบูรณ์นะ
ยังไม่สมบูรณ์เพียงมีสิทธิ์เนี่ย
ก็ยังขั้นตอนกระบวนการยังไม่จบอ่ะ
ครับ
ก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมจะต้องเซ็นชื่อจะต้องอะไรเยอะ ต้องตรวจหลักฐานกันอีกมาก วันสมัครที่ผ่านมาไม่สมบูรณ์เลย
ครับ
ไม่มีความสมบูรณ์เลยที่สมบูรณ์ตามระเบียบวิธีการทางด้านกฎหมายนะที่จะ ฉะนั้นเนี่ย ฉะนั้นเมื่อความไม่สมบูรณ์ตรงนี้แหละจะเป็นความผิดให้กับกกต.ชุดนี้แหละ
ครับ
ถ้าไม่รีบลาออกคุณมีปัญหาแน่
เพราะฉะนั้นการที่กกต.
วัน นี้จะสังเกตว่าทำไม <coughs> แกนนำกปปส.คุณสุเทพถึงไปเดินนำพรรคพวกกลับมาราชดำเนินมา
เพราะอะไรครับ
เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันผิดอยู่แล้ว
เข้าข่ายความผิดทางกฎหมายแล้ว
มันไปไม่ได้
การให้เจ้าหน้าที่ไปทำงานตอนตี 3กับการไปรับสมัครที่สน.ดินแดงเนี่ย มันผิดขั้นตอนกฎหมายและประชาชนเกิดความเคลือบแคลงใจแล้ว
มีทางเดียว เท่านั้นก็คือ <coughs> ต้องออกพระราชกฤษฎีกาในการเลือกตั้งใหม่
ครับต้องเลื่อนการเลือกตั้งออกไป
ก็ต้องเลื่อนแน่นอน
ครับถ้าไม่เลื่อนนี่กกต.เข้าข่ายความผิด
ถ้าคุณยังดันทุรังที่จะทำอยู่ ในวันที่เหลือเนี่ยก็ให้คุณทำไปเปิดประตูให้ทำเลย
ครับ
เอาให้เรียบร้อย
ครับ
เปิดประตูให้ด้วย ดังนั้นปัญหาคือมีปัญหาทางออกสองทางกับกกต.คุณต้อง
เพียงครับ
<coughs> หนึ่งคุณต้อง <coughs> เลื่อน ในวันเลือกตั้งออกไป
ครับ
ให้เรียบร้อย นะ ที่บอกว่าเลื่อนไม่ได้เลื่อนไม่ได้หรือไม่ได้เป็นพระราชกฤษฎีกาเป็นพระราชโองการอะไรโปรดเกล้ามา ไม่ใช่ละ
ครับ
มันได้
ครับ
อ้างเหตุจำเป็นอะได้พูดถึงถ้าจะเลื่อนเพราะเราบอกให้เลื่อนมานานคุณเลื่อนออกไปเลื่อนออกไป นะแต่ก็บอกว่าเลื่อนไม่ได้เลื่อนไม่ได้ต้องทำตามนี้ต้องอย่างนี้
แต่โดยกฎหมายยืนยันหมดแล้วว่าเลื่อนได้ นายกลาออกได้ทุกอย่างมีข้อกฎหมายรองรับหมดแล้ว
เขาก็บอกว่าเลื่อนได้
ครับ
เลื่อนได้เมื่อมีปัญหาอุปสรรคมีความเดือดร้อนแต่ว่าถ้ายังดันทุลงไปคุณผิดกฎหมายแน่
ครับ เพ
คุณกระทำผิดทางกระบวนการแล้วก็
ราะพยานหลักฐานเกิดแล้ว
สส ถ้าสสที่ มาเลือกตั้งโอ้ยังมีเรื่องยุ่งอีกเยอะ
ครับ
ผมว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับกกต.ชุดนี้นะชุดมาใหม่ยังไม่ทำงานเนี่ยนะ
ถ้าจะไม่อยากเข้าข่ายความผิด
มีคนเขาตักเตือนไว้
ครับ
ว่าพวกท่านมีอนาคตที่จะรับใช้บ้านเมืองอีกเยอะ
ครับ
ไม่ใช่ตอนนี้หรอก
ทางแรกคือเลื่อนการเลือกตั้งออกไปทางที่สองคือ
ลาออก
ลาออก
เพราะฉะนั้นถ้ากกต.ลาออกก็จะพ้น จากความรับผิดชอบอันนี้ว่า ได้พยายามดำเนินการทุกอย่างแล้วไม่สามารถแก้ไขได้การเลือกตั้งไม่ใช่คำตอบลาออก
ก็เข้าสู่กระบวนการสรรหาใหม่
แนวทางไหนเป็นไปได้มากที่สุด และถ้าเกิดเขาไม่ยอมทำทั้งสองอันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ดันทุรังใช่ไหม
ครับ
ดันทุรังต่อไปมันก็เกิดความไม่เรียบร้อยมันตั้งไม่เรียบร้อยตั้งแต่ต้นคุณดันทุรังต่อไป วันที่2วันที่หรือคุณเลื่อนไปวันไหนก็ไม่เรียบร้อย
ครับ
ถ้าลองพี่น้องประชาชนไม่พอใจขนาดนี้นะนี่คือพลังของมวลมหาประชาชน ซึ่งมันไม่ธรรมดาแล้วก็สิ่งต่อเหล่านี้เนี่ยมันค้างคาใจเขาเขาก็พร้อมกลับมาอีกคุณอย่านึกว่าเขาจะไม่มา
ครับ
คุณอย่านึกว่าคุณจะแช่แข็งเขาจะเมื่อเดี๋ยวเขาก็เบื่อไม่มีผู้คนมาสนับสนุนไม่ใช่อ่ะ
ครับ
คุณประเมินผิดอย่างนั้นประเมินผิดพลาดประเมินแบบทักษิณอย่างนี้ได้ไงเขาเรียกประเมินแบบทักษิณ
ครับ
ประเมินแบบมีเรื่องอ่ะ ประเมินไปหาเรื่องประเมินพลังพี่น้องประชาชนต่ำแล้วพลังพวกนี้เป็นพลังรักชาติเป็นพลังรักสถาบันเป็นพลังบริสุทธิ์ไม่ได้จ้างเลยอ่ะ
ครับ ครับ
เรียกว่าบริสุทธิ์ได้นั้นเสื้อแดงอย่ามาเถียง
ครับเพราะฉะนั้น
ว่า แล้วก็ไม่ต้องไปปล่อยข่าวว่าไอ้ม็อบครั้งนี้เนี่ยจ่ายกันหัวละ500หัวละ1,000ไม่ใช่เลย เป็นม็อบที่พร้อมจะมาจ่ายตังค์พร้อมจะเสียตังค์มาร่วมกัน
ครับ
เรียกเมื่อไหร่เขามาอีกเดี๋ยวนึกว่าเขาไม่มานั้นการเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ได้
ครับ เพราะฉะนั้นนอกจาก รัฐสภาขาดความชอบธรรม รัฐบาลขาดความชอบธรรม วันนี้กกต.ก็ขาดความชอบธรรมไปอีกหน่วยหนึ่ง
คุณไปเป็นกลไกที่จะรองรับอำนาจเขาไม่ได้อ่ะ
ครับ
คุณต้องร่วมมือกันปฏิรูปสมชัย สุทธิยากรคุณเป็น
นี่ครับ
เคยเป็นนักวิชาการแล้วก็เป็นผู้นำทำงานด้า
พีเน็ต พีเน็ต
นองค์กรกลางมาคุณเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองมาเยอะแล้ว ทำไมคุณมองไม่ออก
ครับ ก็แสดงว่าวันนี้ระบอบทักษิณเอากกต.เข้าไปสู่เกมอำนาจเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่รีบตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะตกกระบวนการเดียวกับกกต.ชุดก่อน
ก็แน่นอนจะยิ่งกว่า
จำคุก 4 ปีครับ
จะยิ่งกว่าซะอีก
ครับ
เพราะนั่นยังไม่เท่าไหร่ ยังต้อง นั่นยังต้องค้นหาหลักฐานไอ้นี่มันโต้งๆอ่ะ
ครับ
คุณเปิดโอกาสให้เขาเข้าไปนะตั้งแต่ตอนหัวค่ำ ไปนอนในนั้นเลยไปนอนพักผ่อนในนั้นเลย
แล้วคนจะเชื่อใจได้ยังไงใช่ไหมครับ
พี่น้องประชาชนไปรอกันอยู่ตั้ง
เที่ยงคืน
แต่ตอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปถึงแล้ว
ครับครับ
นะคุณแสดงว่าคุณสมคบกันแล้วเข้าก่อนเวลาแล้วก็ไปกินไปนอนกันอยู่ในนั้น นกพร้อมเสมอพอตื่นขึ้นมาก็เอาเลย
ก็เหมือนเล่นฟุตบอลใช่ไหมครับถ้าเกิดทีมหนึ่งไปนั่งกินข้าวนอนกับกรรมการใช่ไหมครับนอนกับกรรมการเลย
แล้วจำกัดด้วยผมก็อยากรู้ว่า ถึงแม้ว่าประชาชนไม่ร้องนะผมว่าพรรคการเมืองอื่นเนี่ยที่เสียสิทธิ์ไม่ได้ประโยชน์เท่ากับ
ครับ
8-9 พรรคก่อนหน้านั้นเนี่ยผมว่าพรรคการเมืองเขาก็จะร้องกันเอง
ครับ เพราะคุณไปกินไปนอนด้วยกันแล้วจะบอกว่าไม่เสียตัวเนี่ย แล้ว
แล้วมีพรรคเพื่อไทยเป็นหลักเรื่อง
ครับ
ไอ้ถ้าไม่มีพรรคเพื่อไทยยังไม่กระไรนะ
ครับ
ไอ้นี่มันมีพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่สอง
เพราะฉะนั้นวันนี้กกต.ต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อจะได้ตรงกับสถานการณ์
คุณตัดสินใจทางเดียว
ครับ
ลาออก
ลาออกเถอะใช่ไหมครับแต่นี้ประเด็นที่ นายกรักษาการกับคณะไม่ยอมลาออก มาตรการของพี่น้องประชาชนในฐานะท่านเป็นเสนาธิการร่วม หลังจากวันนี้ไปมาตรการจะมี อะไรในการกดดันรัฐบาลรักษาการนี้ครับ
ก่อนจะมาตอบคำถามนี้ขอขยายความที่ท่านอาจารย์สมชายว่าผมเชื่อว่า เมื่อถึงเวลาอันควรแล้วเนี่ยจะต้องมีคนไปฟ้องให้การเลือกตั้งนี้เป็นโมฆะถ้ายังดันทุรังต่อไปนะ
ครับ ครับ
เราจะเจอสภาพโมฆะแล้วหมดสภาพเลยคือค่าใช้จ่ายเสียไปเยอะแยะเลยไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็ประเด็นของกกต.ก็อาจจะเป็นอย่างที่ท่านว่าแต่ประเด็นโมฆะนี่มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
ตอนนี้กลับมาถึงที่ท่านถามว่ามันยังไงกันต่อไปคือพูดกันถึงขนาดนี้ ผมจะพูดถึงความรู้สึกของมวลชนกับความรู้สึกขององค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและทั้งพรรคเพื่อไทยหรือระบอบทักษิณ
ครับ
เวลานี้ผมว่ามวลชนเนี่ยไปไกลเกินกว่า พวกนี้จะตามทัน มวลชนเนี่ยไม่ได้คิดแค่เรื่องนฤโทษกรรมนะที่ท่านเทพท่านเดินมาถึงเวลานี้เพราะมวลชนดันมานะดันมาเท่าที่ผมรู้นะมวลชนเนี่ยไปไกลจนถึงขั้นที่เรียกว่าต้องปฏิรูปการปกครองนี่กลุ่มหนึ่ง
ครับ
ต้องปฏิรูปการปกครอง ปฏิรูปที่ว่าเมื่อกี้นี้สภาปฏิรูป
ปฏิรูปประเทศไทย
ประเทศไทย
สภาประชาชนครับ
สภาประชาชน ซึ่งมันเกินกว่าที่คณะอื่นจะคิดถึง ใช่ไหมรัฐบาลก็ไม่ยอมเรื่องนี้รัฐบาลนี่ทำท่าเหมือนกับทำท่าจะมีปฏิรูปตามกระแสที่เคยได้ยินแต่ไม่มีเนื้อออกมาเลย
ทุกหน่วยเห็นตรงกันหมดว่าต้องปฏิรูป
ทำกิน
การรักษาอำนาจก็พยายามบอกว่ารัฐบาล
ไม่
ควบคู่กันไป
ก็จะพยายามทำ
พยายามทำตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วจนคนลาออกเลยว่า
ครับครับครับ
คือทุกหน่วยเนี่ยมาตามประชาชน การปฏิรูปนี้เกิดขึ้นมาจากเมื่อ กองทัพประชาชนเคลื่อนไหวมาจนถึงระยะเวลาหนึ่งแล้ว ส่วน คณะอีกคณะหนึ่งซึ่งมีการเคลื่อนไหวคู่ขนานกับเราก็คือการปฏิรูป
ครับ
เพราะฉะนั้นชื่อของเราถึงนี้ว่ากองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณเพื่อการปฏิรูปการปกครอง ใช่ไหมเพื่อปฏิรูปประเทศไทยเพราะฉะนั้นคำว่าปฏิรูปเนี่ยมันมีมานานแล้วคู่อยู่กับพวกภาคประชาชน
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ได้คิดเองนะประชาชนคิดกันมาแล้วก็มารวมตัวกันเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าประชาชนไปไกลเกินกว่านั้นนี่กลุ่มที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยหลังจากที่ เราได้เคลื่อนไหวจนทั้งถึงคนมาเท่าไหร่มันก็หน้าด้านไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มีความรู้สึกว่าในหลักการของประเทศที่เขามีจริยธรรมทางการเมืองแค่เขาประพฤติผิดกฎหมายและศาลรัฐธรรมนูญชี้ตอนนั้นนะว่าไอ้ที่มาของสวได้โดยไม่ชอบนะฮะแค่นี้ต้อง
ขัดต่อกฎหมายธรรมนูญ